สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gamer นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Kingdoms Reborn ใน อี พี ที่ สิบสาม กันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ขยายอาณานิคมของเราไปเป็นอาณานิคมที่สองเนาะ ก็คือไปที่เกาะที่สองที่เราจะมาเอาเป็นทิวลิปแล้วก็กัญชานะคะ เราจะส่งไปให้อาณานิคมแรกของเราเนาะ โอเคค่ะ เราจะวิจัยเป็นตารางเวลาการทำงาน โอ้ไม่ใช่ เราเอาเป็นโรงงานช็อกโกแลตดีกว่า โอเคดีเดี๋ยวเราไปดูอาณานิคมแรกของเราดีกว่า ตอนนี้อาณานิคมนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่เหมือนจะผลิตไม้ได้น้อยเกินไปไหมอ่ะ เดี๋ยวสร้างโรงผลิตไม้ให้เขาดีกว่า โรงตัดไม้ แลดูแบบน้อยเกิน โอเคไปดูอาณานิคมแรกของเราตอนนี้ยามีเยอะมาก ก็คือสมุนไพรอะค่ะ ไม่ใช่ยาสิ อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสมุนไพรละ เพราะเราไม่เอาเป็นไม้ละ โอเค ได้โรงงานช็อกโกแลตมานะคะ เราจะทำไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ อ่ะไม่มีโกโก้อะ เดี๋ยวเขาไปหาโกโก้ให้เขา เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาคิดว่าน่าจะได้ขยายไหม ขยายเป็นยุคอุตสาหกรรมไหม อี พี นี้ น่าจะนะคะ เราถือว่าอาหารของเรายังขาดอยู่ ดังนั้นเราควรที่จะทำฟาร์มปศุสัตว์เพิ่มคือฟาร์มปศุสัตว์เป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ทั้งสามอย่างเลยเนาะ เนื้อนมแล้วก็หนังสัตว์นะคะ อ่า โอเค ตอนนี้อาหารของเราเป็นไงบ้าง อ๋อ เก็บส้มมาเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขยายไปตรงนี้ดีกว่าให้เขามาเก็บส้มเพิ่มโอเค เราจะมา auto trade เนาะ เราควรซื้ออะไรดี เราควรจะนำเข้าเป็น เป็นเบียร์ดีกว่า โอ้โห เบียร์แพงอยู่นะเนี่ย นำเข้าสัก หนึ่งพัน โอเค เราวิจัยได้ยังยังเนาะ ก็ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าสินค้าเราไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาณานิคมที่สองกัน เออ ให้เขาทำอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนเป็นกัญชา แล้วก็เอาเป็นสำนักงานจัดหาคนเข้าเมืองเนาะ ขยายไป โอ้ตรงนี้มีโกโก้ อัปเกรดไปนะคะ โห แถวนี้มีถ่านหินด้วย งั้นมาสร้างถ่านหินดีกว่า อุตสาหกรรมถ่านหิน สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเอามาสักสองแล้วกัน แล้วอย่าลืมสร้างโรงเตี๊ยมให้เขานะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ตอนนี้เราเข้าปีที่สามสิบห้าแล้วนะคะ แล้วเงินเราก็มี สองแสนสี่หมื่น ละ สร้างเป็นบริการส่งของด้วยดีกว่า คนไม่พอรับผู้อพยพมาสัก แปดสิบเหรอ ก็รับมาสักสามสิบแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมืองแรกของเรา ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อาหารมีเท่าไหร่ อาหารมีสามหมื่น รู้สึกชื่นใจมาก ตอนนี้อาหารเยอะมาก โอเคแล้ว ชื่นใจแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเข้ากัญชาสักนิดหนึ่งนะคะ กัญชากับทิวลิปเนาะ เอาเป็น ห้าร้อยเหรอ เอาเจ็ดร้อยแล้วกัน แล้วก็ทิวลิปนะคะ อ๋อ เราขายทิวลิปอยู่เหรอ ไม่ต้องขาย ไม่ต้องขายละ ขายเป็นหนังแทนดีกว่า โอเค โอเค เราสามารถวิจัยยุคอุตสาหกรรมได้แล้วนะคะตอนนี้ ก็โอเคแล้วนะเมืองของเรา เริ่มดีขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเราสร้างฟาร์มปศุสัตว์เยอะมากตอนนี้ ก็ได้เนื้อวัวอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ต่อปี ถ้าไม่มีฟาร์มปศุสัตว์ก็คือไม่รอดบอกเลย งั้นสร้างเพิ่มดีไหม เพราะว่าเราได้ทั้งหนังไปขายเนาะฟาร์มปศุสัตว์ช่วยชีวิตจริงๆ โอเค ตอนนี้อาหารเราก็เยอะมากๆ <laughs> เยอะมากๆ แล้วก็เงินเราก็มีเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสร้างโรงเทรดสินค้าดีกว่า ให้เขา trading ไวๆเนาะ บริษัทพาณิชย์ อ่า ตอนนี้เราก็เล่นแบบ speed คูณสี่เลยนะคะ พอให้เมืองเราแบบไปเร็วๆเนาะ อันนี้ก็คือโรงเบเกอรี่ของเรา อ่ะ อัปเกรดดีกว่า อ๋อ เราต้องไปทำกระดาษ โรงงานกระดาษเพิ่มดีกว่า บริการ อยู่ที่อุตสาหกรรมใช่ไหม โรงงานกระดาษอยู่ตรงไหน โอเค แล้วเราก็จะมาทำเป็น สำนักงานวิชาการเนาะ เขาก็จะทำไวน์การ์ดให้เรานะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเครื่องมือไม่พอ ที่เก็บของไกลเกินไป สร้างโกดังให้ค่ะ แล้วก็สร้างบ้านให้แถวๆนี้เนาะ ตรงนี้เขาสร้างเป็นโรงตัดไม้นี่ โอเค อาหารเราก็มี สี่หมื่น แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวิจัยยุคอุตสาหกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกแป๊บหนึ่งก็จะได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าเหมือนจะใช้ถ่านหินเยอะไปนะเนี่ย แต่ว่าเราก็นำเข้าถ่านหินอยู่ เอ่อ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ลบเหรอ ติดลบหนึ่งหมื่น อืม ทำยังไงดีอะ เราเลิกนำเข้าข้าวสาลี แล้วก็เลิกนำเข้าเนื้อดีกว่า เดี๋ยวเราต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเงินติดลบเนาะ เราจะส่งอะไรออกดีอะ ส่ง ส่งสไปซ์ออกอีกเหรอ เราควรทำฟาร์มสไปซ์เพิ่มใช่ไหมคะ โอเค ทำก็ทำอะโอเคค่ะ ตอนนี้เราได้เข้ายุคอุตสาหกรรมไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะน่าจะมีอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นแล้วนะคะ โรงงานคอนกรีตอุตสาหกรรม อ๋อ มีเครื่องประดับด้วยเนาะ แต่เราควรอัพตรงนี้เสร็จก่อนถึงจะไปได้นะคะ โอเค ยุคอุตสาหกรรมก็จะมีพวกไฟฟ้าประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ผลผลิตเยอะมากขึ้นถ้าเราใช้ไฟฟ้านะคะ ดังนั้นเราควรอัพไปก่อน โอเคตอนนี้เงินของเราก็มี สามแสน เนาะ จะมาทำตรงนี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะเข้ายุคสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าอัพยากมาก อัปเกรดยากมากเลย ยุคสุดท้ายกว่าจะไปถึง ตรงที่หออะไรนะ พิพิธภัณฑ์ใช่ไหม ประมาณนี้ พิพิธภัณฑ์น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือหอนิทรรศการประมาณนี้ค่ะ กว่าจะจบเกมอ่ะ อีกนานอยู่นะคะ อีกหลาย อี พี แน่เลย เดี๋ยวไปดูเมืองที่สองของเรากัน โหยาเยอะมาก ตอนนี้เรามียาเยอะมากทุกคน เดี๋ยวไปดูเมืองที่สอง โอเค เมืองที่สองยังโอเคอยู่อาหารล่ะ อาหารก็ยังถือว่า ผลิตได้น้อย <laughs> น้อยนะเนี่ย ผลิตได้แค่เจ็ดร้อยเอง แต่กิน หนึ่งพันเนาะ ดังนั้นเราควรหาที่สร้างอาหารเพิ่ม เราจะเอาเป็นฟาร์มปศุสัตว์ดีไหม ตรงนี้ทำฟาร์มปศุสัตว์อีกเหรอ โอเคทำก็ทำอ่ะ ทำไม่เสียหายนะคะ ดีกว่าไม่ทำ อ่ะ โอเค วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็วิจัยเครื่องจักรไปนะคะ อ๋อ ถ่านหินเหรอ ถ่านหินไม่พอ ถ่านหินไม่พออีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ มาทำตรงนี้ให้เขาเปลี่ยนเป็นไม่เอาไวน์การ์ดแล้ว เอาเป็นความยั่งยืนดีกว่า คัมภีร์ความยั่งยืนเนาะ สร้างโรงเรียนให้ด้วย เหมือนหินหมดนะคะตอนนี้ โอเคเรา ไม่ติดลบเนาะ เงินเรา หนังมีหนึ่งร้อยเพราะเราขายทิ้ง อ่ะ ถือว่าเมืองของเราก็น่าจะสงบสุขแล้วนะคะ เพราะว่าอาหารก็มีเยอะ แล้วก็สินค้ามีค่าก็ มีค่อนข้างมี <laughs> ไม่ใช่มีเยอะค่อนข้างมี อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำองุ่นดีกว่า องุ่น องุ่น เป็นไวน์เนาะ โรงผลิตไวน์ โรงผลิตไวน์อยู่ตรงไหนเอ่ย โรงบ่มไวน์อ่ะ สร้างสักสองนะคะ โอเค เงินมีอยู่สี่แสนนู่น เดี๋ยวดังนั้นเราควรนำเข้าเป็น อ๋อ ใช้เสื้อผ้าเยอะจัง ไม่ขายเสื้อผ้าแล้ว ไม่ขายแล้ว โห คนสัตว์มีเยอะมาก ตอนนี้ประชากรเราอยู่ที่ แปดร้อยสิบสี่ คนนะคะ โอเค อิฐมีเยอะมาก ขายอิฐดีไหม นั่นสิ ขายอิฐดีกว่า เอาไว้แค่ สองพันห้าร้อย พอ อะไรมีเยอะอีก ขนสัตว์ ขนสัตว์เอาไว้ สามพัน นะคะ บริโภคต่อปีเท่าไหร่ อ๋อ นิดเดียวเอง งั้นเอา สองพันห้าร้อย ก็แล้วกัน โอเค โอเค เราได้คัมภีร์ความยั่งยืนมานะคะ ถ้าเราได้คัมภีร์ความยั่งยืนมา เราก็ควรที่จะไปใส่สำนักงานวิชาการนะ จากกระดาษ หนึ่งร้อย ก็จะลดลงมาเรื่อยๆ เหลือ สี่สิบเก้า เองอะ ลดลงมาเยอะมาก ก็คือใช้น้อยกว่าเดิมเนาะ อ่ะ อัปเกรดให้เขาไป โอเค วิจัยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้อุโมงค์มาแล้วก็บวกการตัดไม้เนาะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จากที่ได้อ่านไว้นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเยอะมากเลยนะ เอาจริง เราได้อุโมงค์มาแล้ว ดังนั้นเราก็จะสามารถข้ามภูเขาได้นะคะ โอเค ตรงไหนมีอะไรน่าข้ามบ้างเราก็จะข้ามไปนะคะ ภูเขาเนี่ย โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อี พี หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Kanya Gamer ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ